สวัสดีเย็นวันอาทิตย์นะคะ 2 ทุ่มค่ะ ออกมาเดินออกกำลังกายนะคะ ยังสว่างอยู่นะคะ 2 ทุ่ม เดินมาเรื่อยๆจนมาเจอนี่ค่ะ Raspberry ภาษาสวีเดน Hallon นะคะ Hallon โอ้ยทากเยอะมากค่ะเพื่อน วันนี้ทากออกมาเยอะมาก เขาเพิ่งจะเริ่มสุกนะคะ Hallon แล้วก็เลือกเก็บเฉพาะลูกที่เป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูคือสุกแล้ว โอ้ยทากเยอะมากเลย ต้องคอยหลบทาก สีชมพูสุกแล้ว สีเขียว สีส้มยังไม่สุกนะคะ ลูกที่ยังไม่สุกดีเขาก็จะออกเปรี้ยวนะคะ ออกรสชาติเปรี้ยว ถ้าสุกแล้วก็จะหวานค่ะ หวานอย่างเดียวเลย นี่ก็คือหน้าตา Hallon นะคะ หรือว่า Raspberry กำนี้ชิมเลยละกัน อร่อยมากค่ะเพื่อน Raspberry อร่อยมากๆ อร่อยแบบว่า พอๆกับสตรอเบอรี่ป่านะคะ แต่ว่าเขาอร่อยคนละแนว ราสเบอรี่ป่าก็จะเก็บง่ายกว่าหน่อยนึงนะคะ เนื่องจากว่า ลูกเขาใหญ่กว่า จริงๆอ่ะเมื่อกี้ตั้งใจจะออกมาเก็บเชอรี่ นะคะ เดินผ่านต้นเชอรี่ที่เคยเก็บไป แต่ทีนี้ เสร็จนกไปหมดแล้วนะคะ นกกินหมดแล้ว เชอรี่นี่เป็นอาหารโปรดของนกนะคะ เชอรี่เนี่ย นกกินหมดแล้ว ก็เลยเดินมาเรื่อยๆจนมาเจอเนี่ยค่ะ Raspberry กำนี้ก็จะกินเหมือนกันนะคะ ชิม เวลาสุกเต็มที่จะเป็นสีชมพูนะคะ เวลาที่เราลูด ลูกที่สุกเนี่ย แกนเขาจะไม่ติดมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ข้างในก็จะกลวงนะคะ กินเลย Raspberry เริ่มสุกนะคะ ทยอยสุกมาเรื่อยๆแล้วนะคะ สุกมาจะเป็นสีชมพูนะคะ ยังไม่สุกดีก็จะเป็นสีเขียว สีส้ม สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย แนวนั้นนะคะ น้ำตาลส้มเหลืองอะไรอย่างเงี้ย สุกงอมมาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แบบที่กำลังเด็ดอยู่นะคะ ชมพู แล้วเวลาที่เราเด็ด ขั้วเขาก็จะหลุดนะคะ เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยเขาจะหลุด ข้างในก็เลยกลวงมาแบบนี้นะคะ บริเวณไหนโดนแดดเขาก็จะสุกก่อนนะคะ ผลไม้ป่าทั้งหลายแหล่ บริเวณไหนติดถนนโดนแดด ติดบ้านคน อะไรอย่างเงี้ย ก็จะสุกก่อน ที่ร่มสุกทีหลัง แต่บริเวณที่ที่ร่มหรือในป่ารกเขาก็อาจจะสวยกว่า ลูกใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Raspberry นี่มีทุกที่นะคะ ใกล้แหล่งชุมชน ในชุมชน รั้วบ้านคน ในป่า มีทุกที่ค่ะ เขาเกิดได้ทุกที่เลย แบบปลูกก็มีนะคะ แบบปลูกเขาจะลูกใหญ่กว่า แล้วก็เก็บง่ายกว่า เพราะว่าเขาจะปลูกเป็นแถว ส่วนมากก็จะปลูกเป็นแถวในสวนนะคะ ในสวนหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามัน ความหวานก็อาจจะไม่เท่า ของป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือ เก็บก็ไม่ค่อยสนุกอะนะคะ เพราะมันมีอยู่ในสวนเห็นมันทุกวันก็จะไม่ตื่นเต้น เก็บในป่าก็จะตื่นเต้นกว่าสนุกกว่า ส่วนที่บ้านไม่มีนะคะ ไม่ได้ ป้าเจ้าของบ้านคนเดิมแกไม่ได้ปลูกไว้ โอ้ เข้าไม่ถึง เยอะมากเลย เยอะมากเลยอ่ะ แต่ไปไม่ถึง เพราะว่า มันเป็นป่ารกแล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวมา กะจะมาเดินสำรวจเฉยๆ แต่ตรงนี้อาจจะได้อยู่ ไม่ได้เตรียมตัวมาค่ะเพื่อน กะจะมาออกกำลังกายแล้วก็มาสำรวจไว้ก่อน ไม่คิดว่ามันจะสุก พอดีเจอสุกก็เลยเก็บเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียการทรงตัว อ๋อ ลูกไหนไม่สุกงอม นี่หลุดยาก หลุดยากนะคะ เวลาดึงเขาจะไม่ค่อยอยากจะหลุดเลย Hallon นี่หลายๆคนก็จะไม่ค่อยนิยมนะคะ เพราะว่า มันชอบมีหนอนค่ะ หนอนชอบกิน โดยเฉพาะลูกสุกเนี่ย หนอนเขาจะชอบไป อยู่ตรงเนี้ย รอยกวงตรงเนี้ย หนอนเขาจะชอบไปสิงสถิตอยู่ตรงนั้นเลย จนบางทีกินก็ต้องกินหนอนไปด้วย ซึ่งมันก็กินได้นะคะ หนอนก็กินได้ แต่บางคนเขาก็ ไม่อยากจะกินหนอนไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เวลาสุกงอมอ่ะ มักจะมีหนอนอยู่ตรงเนี้ยค่ะ รอยกวงตรงเนี้ย เพื่อนทับค่ะ หวานมากเลย ดกมากเลย ตอนนี้เราก็ พยายามฝ่าพงหญ้าเข้าไปหา Raspberry กอนี้ ดกมากค่ะเพื่อนดูนี่ โอ้พระเจ้าจอร์จ ดกมาก ดกมากค่ะ มีทั้งลูกดิบลูกสุก มีรอยคนมาเก็บไปแล้วนะคะ แต่ว่า คนที่มาเก็บเนี่ยคงจะเก็บไปนานแล้ว เนี่ยแบบเนี้ย แบบนี้นี่มีรอยคนมาเด็ดไปแล้ว คือว่าเขาดกมากแล้วเขาไม่สุกพร้อมกัน ใครมาก็มีเก็บพูดง่ายๆ Hallon เนี่ย ใครมาก็ได้เก็บ เวลาเขาดกเขาจะดกแบบนี้ค่ะ ดกคือดกจริงๆ <laughs> ดกคือดกจริงๆ แล้วก็เก็บอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องไปไหนจริงๆ แต่ก็จะยุ่งยากในการเก็บนิดนึงนะคะ เพราะว่า มือหนึ่งต้องถือกล้อง คือ ต้นเขาอะค่อนข้างสูง เราไม่สามารถที่จะตั้งที่พื้นได้ กล้องก็ตั้งที่พื้นก็ไม่ได้ ถ้าจะตั้งก็ต้อง เอาขากล้องอันยาวมาเนาะ เดี๋ยว ตอนที่เขาดกแบบว่าดกจริงๆ แบบว่าสุกถึงหน้าของมันจริงๆอะไม่แน่อาจจะต้องได้พกขากล้องแบบนั้นไป เพราะว่า ดกมากเลยอะ จะได้เก็บสองมือ แต่วันนี้เอาแบบนี้ก่อนนะคะ มหาดก ราสเบอรี่สวีเดน สุกเต็มที่เป็นสีชมพูนะคะ โอ้ย โอ้ย ยุงกัด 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 เลือกเก็บลูกใหญ่นะคะ เพราะว่ามันเยอะมากเลยอะ ว้าย มีทากอยู่บนนั้นด้วย มีทากอยู่บนนั้นด้วย โดนตำแยตำแล้วเรียบร้อยแล้วด้วย ผลไม้ก็อยากได้ ตำแยก็ต้องคอยหลบ หลบไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ที่ขาก็โดนตำแยตำไปเรียบร้อยแล้ว มันดกมากเลย แต่ว่า ลูกเขาเล็กค่ะเพื่อน ลูกเล็กมากเลยอ่ะ ลูกเล็กมากเลย ลูกเล็กนี่ก็จะเก็บไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ อ่ะ พอค่ะพอ นี่ค่ะ เยอะจนไม่รู้จะเด็ดลูกไหนก่อน เยอะมากเลยอะ เยอะมากเลย เยอะมากเลย Hallon Hallon นี่กินกับไอติมอร่อยมากนะคะ อัปเดตตะกร้าค่ะ เกือบครึ่งตะกร้าแน่ เอาไปกินกับไอติมนะคะ Hallon สดๆ กินกับไอติมอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ smoothie นะคะ Hallon หรือ Raspberry เก็บมาสดๆร้อนๆ แล้วก็บลูเบอรี่นะคะ เหลือจากเมื่อ 2-3 วันก่อนนะคะ นี่นะคะ เราจะใส่ Raspberry ลงไปเลย แล้วเราก็จะใส่บลูเบอรี่นะคะ โยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตรส Hallon หรือว่า Raspberry ไปหน่อยนึงนะคะ ว้าวโยเกิร์ตกำลังจะหมดพอดีเลย ใส่หมดเลย ใส่หมดเลย เสร็จแล้วเราก็จะใส่นมไปหน่อยนึงนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไอติมไปหน่อยนึงนะคะ อร่อยมาก อร่อยมาก เราจะเติมหวานเข้าไปนิดนึงนะคะ
Ja, jag tror den här är större.
โอ้โห สุดยอดค่ะ อร่อยมาก